สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ
ที่นี่อบจ
ใช่แล้วค่ะรายการที่นี่อบจนะคะเราก็จะมาเล่าข่าวสารนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันได้ทราบนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้มีการลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจไปทำ
ครับผม ครับ อ่า ครับผม อ่าครับผม ครับ
แก้ไขปัญหาเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะที่ไหนกันบ้าง
อ่า มีข่าวสารมีภารกิจอะไรบ้างเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับวันนี้บรรยากาศฝนตกเรา
วันนี้ฝนตกนะเราก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะมาฟังข่าวกันที่ไหนคะยอด
เออ ซันลี่คาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่แมวนะครับผมห่รือเรียกกันคาเฟ่เหมียว
ใช สำหรับ คาเฟ่เหมียวนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ย
อ่า อันนี้เปิด อันนี้อยู่ตรงหมู่บ้านไอแลนด์หนึ่งครับผม
ไอแลนด์หนึ่งมาเส้น
พอมาเส้นโค้งตะเพงเขาจะรู้จักกันเขาเรียกว่า
คนแถวนี้จะรู้จักก็คือตลาดพงกระเพงใช่ไหม
ครับผม ครับผมพอเลี้ยวโค้งตะเพงมาปุ๊บมองซ้าย
มาเส้น อยู่ซ้ายมือติดถนนเลย
ซ้ายมือครับผม
นะคะคาเฟ่เหมียวนะคะ
คาเฟ่เหมียวนะครับอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านอันนี้ด้วยหมู่บ้านแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
ครับผม
สำหรับใครที่เป็นทาสแมว
ทาสแมว
นะคะทาสแมวก็รักแมวนะคะก็สามารถมาที่ร้านนี้กันได้ซาลี่
ครับสันลี่นะครับ
นะคะซาลี่คาเฟ่
ถ้าเกิดเป็นค่าเป็นทาสเหมียวได้ไหม
ทาสแมว
ทาสเหมียว
ทาสแมว
ทาสพี่เหมียวเนี่ย
อ๋อ ต้องใช้ต้องเครียด
ไปต่อ ไปต่อไปนะ
ไปต่อไม่เป็น
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปเล่าข่าวกันข้างในดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวไปฟังกันนะคะภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับไปครับ ครับวันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่แมวนะครับบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะ <laughs> วุ่นวายนิดนึงทั้งแมวทั้งคนนะครับก็การเล่าข่าวเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนการจับปูใส่กระด้งด้วยแล้วก็พิธีกรเราตอนนี้ไม่สนใจแล้วที่จะเล่าข่าว <laughs> เล่นแต่แมว
เล่าข่าวว่าย
โอเคพี่เมียวเรามาทำงานกันเถอะพี่
อ่ะค่ะ
เอาครับผม
เดี๋ยวไป
อ่ะวันนี้ข่าวมีอะไรบ้างเอ่ยพี่
ดูเรื่องของมอบทุนก่อนดีกว่าไหม
ครับมอบทุน
ไปแล้วมอบทุนการศึกษา
อ๋อครับ
นะคะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่อบจ.นครสวรรค์เนี่ยเราจัดมา เป็นการมอบทุนครั้งที่ 2 ใช่ไหมคะก็มีรอบที่แล้วเนี่ยเป็นการมอบทุนให้กับเป็นนักเรียนในสังกัดของอบจ.ก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบ
ครับผม ครับ ครับผม
ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็ตอนปลายใช่ไหมคะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นในโครงการเดียวกันแหละแต่ว่าเป็นการมอบทุนให้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของอนุปริญญาตรีนะคะจนถึงปริญญาตรีนะคะรอบนี้
อืม ครับผมอนุปริญญาตรีนะครับ อันนี้ซึ่งได้ดำเนินการรับสมัครเมื่อวันที่1ถึง30มิถุนายน
ใช
นะครับปี2565นะครับ
่ ค่ะ
อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไอตรงส่วนรับสมัครเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วก็มอบทุนกันไปแล้วใน
ครับ อ่าครับผมอันนี้จัดเป็นครั้งที่สองใช่ไหมพี่
รอบแรก รอบนี้เป็นครั้งที่2 แล้วนะคะก็
ครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างเอ่ยพี่
ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นระดับของ
ระดับปริญญาตรีครับผม
อนุปริญญาตรีนะคะถึงปริญญาตรี
ครับผม
274 ทุน
ครับ
นะคะ274 ทุนด้วยกันก็เป็นการแบ่งเบาภาระนะคะกับผู้ปกครองแหละก็เป็นโครงการดีๆนะคะกับของทางอบจ.
มี ครับผม อบจครับ
นครสวรรค์นะคะที่อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ
แล้ว
แบ่งเบานะคะภาระของผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะอยากจะให้โอกาสทางการศึกษากับน้องๆใช่ไหม
ครับ อืม ครับผม อ่า แล้วก็อันเนี้ยเขาจะมอบทุนเป็นภาคเรียนนะครับ
เป็นภาคเรียน
ภาคเรียนละ16,500บาทนะครับแต่ว่าไม่เกิน33,000บาทนะครับต่อภาคเรียนนะครับประกอบไปด้วยรายต่อเนื่องจำนวน49ราย
ใช่ ค่ะ ต่อภาคเรียน ค่ะ
นะครับแล้วก็รายใหม่อีก225รายรวม274รายครับผม
ค่ะรายใหม่เนี่ยก็คือเป็นที่มีการมาสมัคร
ครับผม
นะคะขอรับทุนใหม่ก็ 200 กว่าราย
อ่าใช่ ครับ
นะคะก็พิจารณากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการมอบทุนนะคะให้กับน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยเนี่ยค่ะบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็มีน้องๆ200
บรรยากาศก็ คลึกครื้น
กว่าคน
ครับผม
นะคะมาเข้ารับมอบทุนนะคะก็มีท่านรอง
จากหลายที่เลยนะจากหลายที่เลย
ใช่หลายที่ทั้งราชภัฏนครสวรรค์นะคะแล้วก็อะไรอ่ะวิทยาลัยพยาบาลนเรศวรมนเรศวร
อ่า วิไลพยาบาลครับผม นเรศวรแม่โจ้เยอะ
เทคนิค
อาชีวะด้วย
หลายที่แต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้เขาเป็นน้องๆที่
ครับ
มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะแต่ว่าน้องๆเขาอาจจะเดินทางไปศึกษาต่อที่อื่นนะคะแต่ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ในเป็นคนนครสวรรค์นะคะก็มาสมัครขอรับมอบทุนก็มีท่านรองผู้ว่านะคะท่านรองชุติพรเสชังใช่ไหมคะแล้วก็ท่านนายกอบจ.
อ่า ครับผม อืม ครับ ท่านรองผู้ว่าครับผม ครับ แล้วคณะผู้บริหาร
ใช่แล้วก็คณะผู้บริหารของอบจ.ก็
ครับผม
มาร่วมกันมอบทุนนะคะให้กับน้องๆ
ก็จะมีคณะผู้บริหารตามของมหาลัยต่างๆด้วยนะ ที่มาร่วมคณะของอาจารย์ใช่ครับ
คณะของอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็มีผู้ปกครองด้วยนะคะ
อ่ามีผู้ปกครองด้วยครับ
ก็เดินทาง มารอน้องๆนะคะ
ที่ศาลาประชาคมนะครับ
จากที่ศาลาประชาคมนะคะก็มอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าทั้งสองระดับเนี่ยก็คือมัธยมนะคะทั้งตอนต้นตอนปลายแล้วก็อนุปริญญาตรีกับปริญญาตรีเนี่ย
อืม ครับ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเลยนะคะที่มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆเนี่ยกว่า2
อืม
ล้านบาทเลยนะ
2 ล้านบาท
กว่า 2 ล้านบาทนะคะถือว่านะเป็นการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆอ่ะแล้วก็
อ่าใช่ครับ
มอบโอกาสทางการศึกษา
อืม
นะคะก็เป็นอีก
ก็เหมือนกับว่าก็ให้น้องๆเนี่ยคือ เอาเงินตรงเนี้ยไป
ค่าเทอม
ค่าเทอมเป็นค่าเทอมแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมาเอาเงินส่วนนี้
อืมครับผม
ไปใช้จ่ายอย่างอื่นในครอบครัวนะคะไม่ต้องเอามาเป็น
ครับ
ค่าเทอมนะคะ
อยากให้มองว่ามันเป็นการส่งเสริมการศึกษามากกว่านะครับ
ใช่
ไม่แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะส่งเสริม ที่นายกเขาพูดอะผมเลย ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนใช่ไหม สนับสนุนเรื่องทุนการศึกษา
สนับสนุนเรื่องทุนการศึกษานะคะ
โอเค แล้วก็ไปดูกันที่แมวตัวต่อไปครับ
ข่าวต่อไป
<laughs> เตรียมเตรียม <laughs> โอเคครับ
อ่ะ เรื่องของอะไรคะช่วงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ
อุทกภัย ครับ
ก็ต้องหลายพื้นที่ลงไปดูใช่ไหมคะทั้งไปติดตามนะคะการความคืบหน้าการแก้ไขแล้วก็ยังมีการประชุมด้วยใช่ไหมประชุมวางแผนป้องกัน
อ่า ติดตามด้วยแล้ว ครับ ใช่ใช่ครับ อันนี้คือเป็นการประชุมนะครับที่ห้องประชุม CCOC นะครับ
ค่ะ
ทางคณะผู้บริหารแล้วก็นายกอบจเนี่ยคือมีการประชุมร่วมกันกับ
ก็ประชุมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะก็มีอะไรล่ะทั้งกองช่างใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม อืม กองช่างฝ่ายสำรวจนะครับ
ฝ่ายสำรวจ
ก็มีของเราด้วย ICDC
ICTC นะคะก็ไปประชุมติดตามเส้นทางน้ำนะคะแล้วก็วางแผนป้องกันกัน
ครับ ครับผม ครับ
นะคะพื้นที่ที่สำคัญก็คือก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันนะ
อืม มีหลายพื้นที่มีอำเภอหนองบัวไผ่สาลีตากฟ้าท่าตะโกลาดยาวชุมตะบงแม่เปิลแม่วงแล้วก็บรรพตอันนี้ก็แทบ
เสียหายหนักนะหลายจุด <laughs> กี่อำเภอล่ะ
อันนี้แทบจะทั้งจังหวัดแล้วนะ <laughs> ขาดอีกไม่กี่อำเภอ ครับผม
เกือบครึ่งเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับผมบางพื้นที่เนี่ยก็คือมีจุดท่อระบายน้ำเล็กเกินไปนะครับ
ก็ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายจุดนะครับเกิดจากน้ำมันกัดเซาะนะครับแล้วก็ จำนวนท่อน้อยเกินไปด้วยนะครับบางจุดก็ทำถนนขวางทางน้ำนะครับโดยไม่มีท่อลอดเพื่อระบายน้ำครับทางท่านนายกก็เลยได้สั่งการนะครับให้กองช่างได้เร่งสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขปัญหาในแต่ละจุดด้วย
ค่ะ ค่ะก็ต้องเร่งแก้ไขต้องเร่งป้องกันกันเพราะว่า
ครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์เนี้ยเดี๋ยวช่วงนี้มันจะมีฝนตกลงมาอีกเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
อืม ครับ ครับเพิ่มขึ้นอีก
ก็ ต้องเร่งแก้ไขเพื่อที่จะพร่องน้ำเก่านะคะให้ลงไปแล้วก็เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ที่จะรับน้ำใหม่นะคะมันจะได้ไม่เกิดภาวะน้ำท่วมขังแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
สร้างความเสียหายเนาะ
อืม
นะแล้วก็ส่วนเรื่องของที่คลองท่าขนมจีนนะคะที่อบจ.เรา
ครับ อ่าของโอ้โห ครับ
นำรถแบ็คโฮเข้าไปขุดนะคะไปขุดลอกแล้วก็ไปปั้น
อืม ขุดรอก
คันด
คันดินครับผมิใช่
นนะคะก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ระยะทาง 4.5 กิโลเมตร
โหยาวนะยาวพี่
ยาวนะคะเพราะว่าช่วงก่อน ที่เราลงไปทำเนี่ยระดับน้ำลดลง
อ่ะ ครับ
นะคะลดลงแล้วเราก็เร่งเข้าไปปั้นคันคลองนะคะสูงมาอีกประมาณเมตรหนึ่ง
ครับผมอันนี้คือสาเหตุที่ไปทำรอบนี้ก็คือเหมือนกับว่า ถอดบทเรียนมาจากปีที่แล้ว
ถอดบทเรียนจากปีที่แล้วเพราะว่า
ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยคือน้ำอ่ะมันมีระดับสูงแล้วแล้วก็เราเพิ่งจะเข้าไปทำ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปีนี้เรามีการ ทำคันดินเนี่ยเพื่อป้องกันก่อนเลย
เข้าไปก่อน
เข้าไปก่อนเลยคราวนี้คือ
ที่น้ำมันจะ
เราได้รับบทเรียนจากปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เลย
ค่ะ
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนนะ
ครับ
4.5 ระยะทาง 4.5 กิโลเมตรตอนนี้ก็น่าจะไปเกือบ
ครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะพี่
จะเสร็จแล้วนะคะ
ผม ครับผม
ชาวบ้านเขา
ก็ดีใจอุ่นใจเพราะว่าก็คือทางสจเองก็ได้
ดีใจ
รับปากว่าน้ำปีนี้น้ำจะไม่ท่วมแน่นอนนะครับให้ชาวบ้านอุ่นใจนะครับ
ให้ชาวบ้านมั่นใจใช่ไหมมั่นใจอุ่นใจเลยว่าปีนี้น้ำไม่เข้าท่วมเนี่ยเพราะว่า
เออ ไม่เข้าท่วมแน่นอน
มีการเข้าไปดำเนินการแล้วนะคะ
ครับผม โอเคครับ
เดี๋ยวเรื่องของน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกีฬา
อนุบาลเกม
อนุบาลเกม
นะครับ
สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ
สนุกสนานเปียกปอนด้วย
ฝนก็ตก น้องๆก็แข่งกีฬากิจกรรมสนุกนะคะกีฬาอนุบาลเกมของกินก็เยอะ
ครับ ครับผม เราของกินเยอะมาก
ของกินเยอะนะคะเพราะว่า
ต้องถามพี่เหมียวเลยของกินว่าเยอะแค่ไหน
ของกินเยอะมากแล้วก็อร่อยมากค่ะก็เตรียมเอาไว้ให้บริการกับ น้องๆผู้ปกครองคุณครู
ครับผม
นะคะก็
อันนี้พี่เหมียวชอบกินอะไรที่งาน
ผัดไท
ผัดไทย
ยแล้วก็มีอะไรอ่ะ
แล้วผม มีไอติมผัดไทยไก่ทอด
ไก่ทอดใช่ไหมไก่ทอดของท่านนายกอบต.
อ่าใช่ครับ
พระนอ
พานอนนะครับ
นอร่อยมากค่ะ
ผมชอบไอติมกะทิของกองช่างอร่อย
อร่อยนะแต่ไม่ได้กินอ่ะ
ครับ อร่อยอร่อย โอเคครับก็ บรรยากาศในงานก็คือ น้องๆเนี่ยมาจากหลากหลายโรงเรียนเลยแล้วก็
22 โรงเรียนนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยโอ้โห
เยอะมาก
ตามเยอะตามมาดูลูกมาแต่งตัว
ผู้ปกครองตามมาเชียร์
ยิ่งตอนช่วงเดินพาเหรดนี่คือคุณแม่คุณผู้ปกครองเนี่ยก็คือ
นะคะ
อยากจะเห็นลูกแต่งตัวสวยๆเนาะอยากจะถ่ายรูปถ่ายอะไร
ใช่อ๋อก็ลูกแต่งตัวสวยมาก็ต้องแบบ
ใช่โอ้โหน่ารักครับบรรยากาศ
ถ่ายรูปใช่นะคะขบวนพาเหรดนะคะแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มาแบบว่า
น่ารัก ครับผม
สวยงามนะคะน้องๆก็แต่งตัวน่ารักแล้วมีแต่งแฟนซีด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมอันนี้ก็มีในงานนะครับมีผู้เข้าร่วมงานก็คือประกอบไปด้วย
นะคะ
ท่านนายกอบจนะครับท่านรองผู้ว่าแล้วก็
ค่ะ ท่านรองผู้ว่า
ท่านรองนายกอบจครับทั้งสามท่านเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของอบจนครสวรรค์
สจ ก็ไปหลายท่านนะคะ
สจด้วยนะครับใช่ครับ
ไปร่วมงานหลายท่านเลย
ครับผมภายในงานก็ เริ่มก็คือจะมีการเดินพาเหรดก่อน
ค่ะ
เดินพาเหรดเสร็จก็จะมีการแข่งขันกีฬาเอ้ยจะมีโชว์ขออภัยครับจะมีโชว์
มีโชว์ของเป็นอะไรนะมังกรเชิดมังกร
มังกร มีมังกรใช่ไหมครับ
ค่ะ มังกรของน้องๆโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์แล้วก็มี
อ่า ใช่โรงเรียนเก่าผมเอง
<laughs> เรียนอนุบาลนครสวรรค์
ผมเรียนโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะจับฉลากนะรุ่นผมอ่ะ
จำโอ้ค่ะ แล้วก็ยังมีการแสดงของโรงเรียนสวนกุหลาบด้วยนะคะก็มี2การแสดงค่ะ
โอเค อ่าครับผม ครับผมแล้วก็บรรยากาศต่อไปก็คือเป็นการแข่งขันกีฬาแล้ว
มีอะไรอ่ะพวกวิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยววิ่งผลัด
วิ่งสามขา
อ่าใช่ใช่ครับ
วิ่งสามขาสนุกมาก
วิ่งสามขานี่คือ
น้องๆแบบว่าวิ่งกันแล้วแบบล้มพานหกล้มคุกคานแบบ
ผมแอบ เออ ผมแอบสงสารน้องๆนะ
<laughs> วิ่งมาพากันล้มเชือกพันลุกไม่ขึ้น
แต่มีโรงเรียนหนึ่งวิ่งไวมากเลยคือวิ่งไวตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วผมเห็นตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วไอ้นี่ไอ้น้องคนนี้แม่งตัวเต็งว่ะไอ้สองคนนี้ตัวเต็งแน่
อืม
<laughs> แล้วก็ได้จริงๆตัวเต็งจริง
อ่า
ๆครับผมก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะวิ่งแข่งครับผม
ค่ะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
มีกระโดดไกล
กระโดดไกล
มีกระโดดไกลนะครับ
ค่ะมีชักเขย่อปะมีชักเขย่อด้วยไหม
มีชักเขยอด้วยชักเขยอนี่เป็นไฮไลท์
อ่า
อยู่กีฬาสุดท้ายเลยครับแล้วก็มีกีฬาขว้างบอลด้วยนะครับ
ขว้างบอล มีประกวดกองเชียร์ใช่ไหมขบวนพาเหรดนะคะคึกคักสนุกสนานกันตลอดทั้งวันนะคะ
นะมีประกวดมีประกวดใช่ครับ ก็คือชุลมุนเลยล่ะ จับปูใส่กระด้งกันเลย
<laughs> น้องๆน้องๆก็สนุก
ครับ
นะคะแล้วก็มีอะไรอ่ะช่วงเที่ยงมีการแสดงมายากล
มี
แล้วก็มีอะไรนะ
น้อง
เข้า
ข้าวนึ่งข้าวซอยครับผมเป็นสุนัขแสนรู้นะครับ
นึ่งข้าวซอยเป็นสุนัข เป็นสุนัขพันธุ์
พันธุ์
โกลเด้นโอ้น่ารักมากแสนรู้มากบวกลบเลขใช่ไหม
โกลเด้นครับผม น่ารัก บวกเลขนะครับกระโดด
เข็นมีเข็นจักรยานให้น้องนั่งด้วย
อ่ะ กระโดดข้ามอะไรสิ่งกีดขวาง
เออ <laughs> สนุก
อืมจริงๆก็คือก่อนแข่งนะคือยังไม่ทันได้แข่งเลยนะเอ้ยขออภัยยังไม่ทันได้โชว์เลยนะน้องๆนี่คือล้อม
น้องๆนั่งแบบชิดแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมการแสดงไม่ได้
นะ คือไม่ทันได้ไม่ได้โชว์เลย
<laughs> ติดขอบคนดูติดขอบเวที
ครับผม ส่วนมายากลก็โชว์มายากลน้องๆเขาก็ให้ความสนใจมากนะ
โชว์มายากล ฮือฮาแบบเฮ้ย
ฮือฮาฮือฮาไม่ว้าวมันว้าวเนาะ
แบบเฮ้ยเฮ้ย ว้าวแบบ ทำได้ไงเป็นไปได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะขนาดเราดูเราก็แบบเออ
ใช่ ครับ
ก็สนุกสนานกันไป
ก็สนุกครับ ส่วนช่วงบ่ายประมาณบ่ายบ่ายแก่ๆก็จะเป็นไฮไลท์การแข่งขันชักเย่อนะครับการแข่งขันชักเย่อเนี่ย
แกะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทั้งฮาทั้งลุ้น
สนุก
สนุก
อ่า
โอ้โห
ดึงกันนะ
ดึงกันโอ้โหน้องสุดรักสุดเหวี่ยง
ดึงกันนะ
สุดๆแล้วก็คณะผู้บริหารก็มีโอ้โห
เชียร์
เชียร์กันแบบเต็มที่
ก็อยู่เชียร์ขอบสนามกันแบบทั้งวันเลยนะคะ
เชียร์กันลืมอายุเลย
นะก็เรียกได้ว่าเชียร์ ให้กำลังใจน้องๆแล้วก็แบบ
อ่า
เป็นกันเองนะเป็นกันเองกับน้องๆก็มีน้องๆไปนั่งเชียร์อยู่กับท่านนายกด้วยใช่ไหม
กันเองเป็นกันเองครับผม นั่งเชียร์ด้วย <laughs> ครับผม
นะคะ น่ารักก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ
น่ารักน่ารัก ก็คือต้องบอกว่าเด็กๆก็
นั่งคุยหยอกล้อกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
ใช่ครับ เด็กๆมันจะมีความใสๆอะเนาะ
ค่ะ ก็น่ารักนะคะ
ครับผม
ก็ แต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีชนะนะคะที่ 1ที่2ที่3นะคะก็
อืม ครับผมมีอะไรบ้างเอ่ยพี่มี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะลองไล่ดูดีกว่า
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงอย่างกรีฑารุ่นอายุ4ปีเนี่ยที่1เลยนะคะก็โรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์หรือว่าโรงเรียนเขากบ
ครับ อ่าครับ
นะคะที่2ก็คือโรงเรียนวัดมาบมะขาม
ครับผม
นะคะที่3ของกรีฑานะคะก็เป็นโรงเรียนโพธิสาร
ครับส่วน
แล้วก็
กีฬารุ่นที่รุ่น
กรีฑาเหมือนกันแต่รุ่น5ปี
ครับผมได้แก่รางวัลที่หนึ่งนะครับชนะเลิศลำดับอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนวัดมาบมะขามนะครับอันดับสองได้แก่โรงเรียนโพธิสารแล้วก็อันดับสามได้แก่โรงเรียนอนุบาลลาดยาวครับผม
ค่ะ กรีฑารุ่น6ปีค่ะที่1นะคะโรงเรียนโพธิสารที่2โรงเรียนบ้านคลองสมบูรณ์ที่3โรงเรียนอนุบาลชุมตาบง
ครับส่วนกีฬาวิ่งเปรี้ยวครับพี่เมียวกีฬาวิ่งเปรี้ยวนี่ต้องทำวิ่งไปทำหน้าไงพี่
เปรี้ยวนี่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> กีฬาวิ่งเปรี้ยวครับผมรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่โรงเรียนโพธิสารนะครับรางวัลที่สองได้แก่โรงเรียนมาลีวิทยาแล้วก็
ค่ะ
ชนะเลิศอันดับที่สามนี่คือโรงเรียนวัดดงเมืองครับผม
ค่ะแล้วก็ เมื่อกี้อะไรนะวิ่งเปรี้ยวใช่ไหมต่อไปชักเขยอนะคะที่ 1โรงเรียนเซนต์โยเซฟ
ชักเขยอร์ครับผม ครับ
โรงเรียนที่2เนี่ยโรงเรียนลาซานโชรวีแล้วก็ที่3โรงเรียนโพธิสาร
อืม ครับผมส่วนขบวนพาเหรดนะครับชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนโพธิสารแล้วก็ชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่โรงเรียนอนุชนนะครับส่วนอันดับที่สามได้แก่โรงเรียนแสงสวรรค์ครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะแต่ละโรงเรียนนี่ประชันกันสุด
จัดเต็ม
ฝีมือมากน้องๆแบบ เชียร์กันแบบโอ้โห
น้องๆแต่งตัวมากันจัดเต็มส่วนคุณแม่ผู้ปกครองนี่
จัดเต็ม ก็เต็มเหมือนกัน
ก็เต็มเหมือนกัน
<laughs> ถ่ายรูปกันเต็มเหมือนกันเชียร์กันเต็มเหมือนกันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะคะก็มาให้กำลังใจน้องๆน้องๆก็แต่ละคนก็ทำกันเต็มที่นะคะแสดงกันเต็มที่ฝีมือสุดฝีมือเลยนะคะเก่งเก่งทุกคนเลยทุกโรงเรียนเลย
<laughs> ถ่ายรูป ครับผม อ่า เต็มที่ ครับผม และนี่ก็ไม่เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ด้วยผู้คุณครูผู้ฝึกสอนก็ดูแลอย่างดีนะครับ
คุณครู ใช่ก็ต้องคอยกำกับอยู่ข้างๆใช่ไหม
อันนี้ก็ต้อง ใช่ครับผม อันนี้ต้องขอขอบคุณแทนน้องๆด้วย
ค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวมา
ข่าวต่อไป
แล้วต่อไปค่ะไปดูการจัดอบรมเรียกได้ว่าเป็น Service Mind นะคะให้กับบุคลากรนะคะของอบจ.นครสวรรค์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่
ครับผม ฝึกอบรม ครับผม ครับ
สถาน
สังคมสถานสงเคราะห์คนชรานะครับบ้าน
ที่เขาบ่อแก้วนะคะที่พยุหคีรีนะคะก็เป็นการจัดอบรมนะคะเสริมในด้านของ
เขาบ่อแก้วนะครับอำเภอพยุหะนะครับผม ครับ
การให้บริการนะคะ
Service ไม ใช่ผม
Service Mind เนี่ยให้กับ ให้มีมาตรฐานให้มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการบริการหรือว่าการ
ครับผม ก็คือเหมือนว่า
ดูแลผู้สูงอายุนั่นแหละ
ใช่เหมือนพัฒนาทักษะแล้วก็แนวคิดนะครับเพื่อจริตบริการนะครับหรือ
ค่ะ เป็นอันนี้เป็นชื่อหลักสูตรเขาหลักสูตรพัฒนาทักษะและแนวคิดเพื่อจริตบริการ Service Mind นะคะก็มีท่านนายกอบจ.
Service Mind ใช่ใช่ครับ อืม ครับผม ครับ
นะคะไป เป็นประธาน
อ่า
เปิดการอบรมนะคะแล้วก็มี
ครับผม
คณะผู้บริหารก็ไปร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ครับ อืม
ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านเขาบ่อแก้วนะคะก็เป็นโครงการของทางกองสวัสดิการสังคมนะคะที่จัดขึ้นนี่แหละก็จะถือว่าเป็นการแบบว่าให้เพิ่มทักษะในการปฏิบัติงานเป็นทีมนะคะแล้วก็เรื่องของการบริการที่ดีการสื่อสารการประสานงานนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม อ่า ครับผมแล้วก็วิธีเป็นวิธีปรับอารมณ์ด้วยนะครับปรับอารมณ์ในการปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานกับ
แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ปรับอารมณ์ ค่ะ ต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะ
ผู้สูงอายุใช่ครับผมก็คืออาจจะเจอปัญหานิดนิดหน่อยๆอาจจะต้องมีการเรื่องปรับอารมณ์นะครับให้มั่นคงด้วยนะครับ
ก็ ที่นี่ ใช่ ค่ะก็ต้องดูแลผู้สูงอายุหลายคนเหมือนกันเพราะว่าที่นี่เขาบ่อแก้วบ้านพักคนชราเขาบ่อแก้วเนี่ยดูแลอยู่รับผิดชอบอยู่ 9 จังหวัดนะคะ
ใช่ใช่ ครับ ครับผมอันนี้คือ
ก็เยอะเลย
มีวิทยากรด้วย
มีวิทยากรนะคะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ
นะครับ อา ครับผมอาจารย์แดง
อาจารย์พงทอง
ใช่หรือเราเรียกกันว่าอาจารย์แดงใช่ไหมฮะ
นะคะ ค่ะอาจารย์แบบเก่งมากเฟี้ยวมากนะคะท่านก็
ครับผม เป็นหัวหน้าสาขา สาขาวิชาการท่องเที่ยวและก็บริการนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่งโครงการที่อบจ.เราเนี่ย
ครับ
มีการพัฒนานะคะเพิ่มสมรรถภาพเพิ่มแบบ
ครับ อืม
สมรรถนะในการปฏิบัติงานนะคะให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะทุกด้านเลยนะคะแล้วก็
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
อีกหลายๆกิจกรรมช่วงนี้ก็ต้องติดตามกันเรื่องของน้ำ
อืม ติดตามต่อไป ครับ
นะคะเพราะเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่ามีฝนตกลงมาเพิ่มอีก
อ่ะ ครับ ครับผมอันนี้ข่าวต่อไปมีของปภไหมพี่
นะคะ
แล้วก็ไปดูกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นภารกิจของ
ภารกิจของปภ.
ครับผม
ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ไปครับ
เดี๋ยวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ก็มีภารกิจนะคะในการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลนะคะที่หมู่ 9 บ้านวังเงินค่ะแล้วก็หมู่ที่ 3 บ้านเขาใหญ่แล้วก็หมู่ที่ 2 บ้านท่าลอบนะคะในตำบลนาขอมอำเภอไผ่สาลีนะคะ8บ่อด้วยกันนะคะก็ถือว่า เยอะนะคะ แต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีผู้ใช้น้ำหลายครัวเรือนนะคะเราก็ลงไปดำเนินการเป่าล้างเพราะว่าจะต้องทำความสะอาดนะคะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
บ่อน้ำบาดาลนะคะนี่ก็เป็นภารกิจนะคะสำหรับปภ.
ครับผมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเป็นเพจของตลาดนัดอบจ
นะคะ แล้วก็ฝาก ตลาดนัดอบจ.
นะครับผม
เรามีอะไรเรามีแมว
เรามีแมวไม่ใช่ <laughs> ไม่แน่อนาคตอาจจะมีแมวแปรรูป
เรามี
<laughs> อ๋อไม่ได้
แดดเดียว
<laughs> ครับผม
เรามีสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็สามารถเข้าไปชมกันได้
อ่า
นะคะไปซื้อสินค้าสนับสนุนนะคะ
ครับผม
ของกลุ่ม
ของกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม สินค้า ของดี
ค่ะ
ของตำบลนะครับผม
แต่ละพื้นที่
ยังไง ใช่ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไงฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ในเพจให้ด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อสินค้ากันได้
ครับผมครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของภาษีนะคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในการร่วมมือร่วมใจการชำระภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลากันค่ะ
ครับ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการและก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ 056803569 ต่อ 402 ถึง 404 นั่นเองค่ะ
สำหรับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันครับผมเราจะต้องใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะครับผมนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะครับเราขอฝากร้าน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสถานที่วันนี้คาเฟ่แมวนะคะเก๋ๆสวยๆนะคะกับร้านซาลี่คอฟฟี่คาเฟ่พรีเมียม
ขอบคุณนะครับผม คาเฟ่แมว ไหน ครับผม ไหนพูดขอบคุณดิพูดขอบคุณดิ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
พูดขอบคุณดิลูก พูดขอบคุณสิ
ใจเย็นๆขอบคุณนะคะคาเฟ่แมวค่ะใครสำหรับใครที่
ครับผม อ่า
ทาสแมวนะคะอยากจะมา
ทาสแมวครับ
จิบนะคะกาแฟเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะแล้วก็ได้มานั่งเล่นกับน้องแมวด้วยนะคะก็
ครับผม อันนี้เขามีเวลาด้วยนะ
เชิญที่นี่เลยนะคะ
คือเขาให้ท่านละ30 นาที
อ๋อเหรอคะเราเข้ากันมา3
ครับผม
ชั่วโมง
<laughs> เราต้องครับผมใช่ โอเคนะครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่
ร้านตั้งอยู่ที่ตรงโค้งตะเพ็งครับผมอยู่
นะคะ
เลยหมู่บ้านไอแลนด์มาสักประมาณ200 เมตรนะครับ
ค่ะซ้ายมือนะคะติดริมถนนเลยนะคะสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะเชิญเลยนะคะที่ร้านนี้ค่ะ
ซ้ายมือครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะเพจรายการที่นี่อบจ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมรายการที่นี่อบจ รายการที่นี่อบจทางเพจ
<laughs> ที่
Facebook
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะ ค่ะก็มาติดตามข่าวสารเนี่ยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราลงพื้นที่ไปทำงานไปปฏิบัติภารกิจทำกิจกรรมนะคะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับชาวบ้านกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะขอตัวลาไปก่อน
ครับ อ่า อะไรบ้าง ใช่ ขอไปเล่นแมวก่อนแล้ว ครับผม
เอาละค่ะพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงสบาย ให้หมา